ในประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการ และระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาในข้อที่หก องค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญนะครับ ในประเภทแรกนะครับ ให้มีระดับตำแหน่งสายงานบริหารดังนี้ หกจุดหนึ่ง ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ให้เป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับกลางนะครับ ประเภทสามัญเนี่ยนะครับ หกจุดสอง ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล มีจำนวนไม่เกิน สอง อัตรา คำว่าไม่เกินก็หมายถึงว่าจะมี หนึ่ง คนก็ได้ สอง คนก็ได้นะครับ และให้เป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับต้นสำหรับรองปลัดนะครับ โดยจะอาจอาจจะปรับปรุงเป็นระดับกลางได้จำนวน หนึ่ง อัตรานะครับ ก็สามารถปรับปรุงเป็นระดับกลางได้ หนึ่ง คนนั่นเองนะครับ หกจุดสาม ตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการก็ได้แก่ผู้อำนวยการหรือที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะครับ ให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นหรือระดับกลางก็ได้นะครับ ใน หกจุดสี่ นะครับ ข้อ หกจุดสี่ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ในแต่ละส่วนราชการนะครับ มีจำนวนไม่เกิน สอง ฝ่าย และให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถกำหนดตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายในส่วนราชการในองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับ โดยสามารถกำหนดได้ไม่เกิน สอง ฝ่าย และให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นสำหรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายนะครับ